สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มาพบกับพวกเราครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ
ไม่ยอมหมด
วันนี้ครัวเตาฟืนพามาเพื่อนๆมาดูผักสลัดนะคะ ผักสลัดสวยๆเนี่ยค่ะ
เจ๊เหรอ เอ็นเจเอ็นเจสอง เอ็นเจเจตัว
นี่ค่ะ ผักนี้ด้วยนะคะ ผักใหญ่กว่าหน้าเลยค่ะ
เรากำลังจะเก็บผัก
ไม่ยอมเลย
ขายเข้ากรุงเทพกันนะคะ
ใช้ใช้การเตือนมา
โดยทีมงานครัวเตาฟืน น้องทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ได้มั้ยนี่มัน
นู่นน่ะ
นี่ของมันเกิดปะ
สวัสดีจ้า
ไม่ออกก็
<laughs> ทีมงานครัวเตาฟืนนะคะกำลังจะเก็บผักกัน
เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ของครัวเตาฟืนอาจจะเห็น
พี่จันเจ้าทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
อาจจะเห็นเราใส่แต่เสื้อสีนี้แต่ไม่ใช่มีตัวเดียวนะ
เหนื่อยไหมคะวันนี้ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยนะคะ
อากาศกำลังดี
นี่ค่ะ ทุกคนดูน้องเขาเก่งมากเลยค่ะ ฮัลโหลก็อัวอาจี
กลางพะเยา
อะไรนะ
กลางพะยาง
กลางพยางค์ภาษามงพูดว่ายังไง
โอ้กลางพะยางอ๋อ
กระพยาว
อ๋อ ก็อัวอาจีภาษามงแปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ถามเขากินข้าวสิ
นอหมอหรือยัง
หมอเตา
นอหมอตาอ
หมอเมืองได้อ๋อ
แปลว่า แปลว่าอะไรบอกบอกเพื่อนๆหน่อย
กินข้าวกับอะไรอ่ะเนื้อ
อ๋อ กินข้าวกับเนื้อ อันนี้เป็นน้องๆคนม้งนะคะ มากลางพยาง นี่ค่ะ ผักของเรามีหลังคาด้วยนะคะเพื่อนๆ
กันฝนกัน
เก่งมากเลยค่ะ เขาขึ้นแบบ
ไปคออะไร
เหล็กเส้นเดียวได้ขึ้นไปเหยียบข้างบนเลยนะคะ
สองสามสี่ห้านี่ได้ห้าแล้ว
ปีนขึ้นไปบนหลังคานู่นค่ะ แล้วก็ดึงพยางให้มันตึงๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บผัก ผักตัวนี้เรียกว่า เรดโอ๊ค นะคะทุกคน เรดโอ๊ค นี่ค่ะ โดยทีมงานครัวเตาฟืน เหนื่อยไหมคะ วันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ แดดไม่ร้อนสบายสบาย
แดดไม่ร้อนนะ วันนี้อากาศดี สังเกตหมวกน้องเขานะคะ <laughs> เป็นหมวกกันฝนนะ ไม่ได้กันแดด เพราะว่าหมวกใสมากเลย <laughs> สาวสวยประจำฟาร์ม มีแต่คนโสด
สวยหล่อ
ๆ สวยๆหล่อๆทั้งนั้น
สดลูก
ๆสวยหล่อทั้งนั้นไม่สวยไม่หล่อไม่มี
<laughs>
สดลูกจีสนใจไหมคะ
<laughs> หล่อไหมคะเพื่อนๆผู้บ่าวม้ง อันนี้เขาเรียกว่าสลัดคอสนะคะทุกคน คอสต้นใหญ่ๆอวบๆขาวๆ
ถ้าเป็นภาษา กรีนคอสมีสีเขียว
มี green cos red cos นะคะ cos จะมีแบบ cos ใบสีแดงก็มีนะคะ อันนี้ไม่ใช่ baby cos นะคะ เป็น cos ตัวใหญ่ ส่วนตัวเนี้ย เรดคอลรอล วันนี้พาเพื่อนๆมาทักทายเป็นภาษาม้ง
พูดสั้นๆ ก็จะบอกว่า เลดคอจ้า
<laughs> พาเพื่อนๆมาทักทายเป็นภาษาม้งนะคะ ภาษาม้งวันละคำ วันนี้เสนอคำว่า น้อหมอ แปลว่ากินข้าวค่ะ ก็อัวจี แปลว่าคุณทำอะไรอยู่
สองคำแล้ว
<laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ